สวัสดีค่ะ พี่เก่งกินโปนะคะ วันนี้พี่เก่งจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับซีรีส์ Start From Day One ในหัวข้อของการบริหารภาษีค่ะ ในฐานะที่เราเป็นผู้ประกอบการนะคะ เราจะต้องรู้ว่าเราทำธุรกิจแล้วเรามีภาษีมาเกี่ยวข้องเรื่องอะไรบ้างนะคะ เรื่องภาษีนะคะไม่ใช่มีภาษีเฉพาะแค่กรมสรรพากรอย่างเดียวนะคะ มีภาษีที่มาเกี่ยวข้องกับเราหลายตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนึ่งนะคะ มีภาษีศุลกากร ภาษีสรรพสามิตนะคะ ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ภาษีป้ายรวมถึงประกันสังคมนะคะ กฎหมายแรงงาน หรือว่ากองทุนเงินทดแทนค่ะ แล้วยังมีเรื่องของตัวสิ่งแวดล้อมอีกนะคะ แม้กระทั่งเป็นเรื่องของตัวคาร์บอนเครดิต หรือแม้กระทั่งภาษีเกี่ยวกับอุตสาหกรรมนะคะ ที่จะต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายของแต่ละกระทรวงด้วยนะคะ ทีนี้ค่ะ หลักๆของเรานะคะ เราจะเน้นเรื่องของตัวภาษีสรรพากรนะคะ ภาษีของกรมสรรพากรมีทั้งหมด หก ตัวค่ะ ตัวแรกก็คือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะก็คือเกี่ยวกับเรื่องของเงินเดือน หรือว่าค่าจ้างที่เราจ่ายให้กับลูกจ้างเรา หรือว่าพวกที่เป็นค่าที่ปรึกษาต่างๆนะคะ อันนี้จะยื่นด้วยแบบภ.ง.ด.หนึ่งนะคะ โดยทางฝ่ายบุคคลก็จะเป็นคนนำส่งไปที่สรรพากรทุกเดือนสำหรับกรณีที่พนักงานที่มีเงินเดือนแล้วถึงเกณฑ์ที่ต้องนำส่งภาษีนะคะ ภาษีตัวที่สองคือภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่ายนะคะ อันนี้เป็นตัวที่เราจะต้องจ่ายในกรณีที่เราจ่ายพวกค่าแรงค่าเช่าต่างๆ เราก็ต้องมีการหักค่าใช้จ่ายแล้วนำส่งสรรพากรค่ะภาษีตัวที่สามคือภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ อันนี้เป็นภาษีที่เราเรียนรู้กันมาตลอดนะคะ ว่าจะมีภาษีซื้อภาษีขายมาหักกลบลบกัน แล้วก็นำส่งส่วนต่างให้สรรพากร มีความซับซ้อนในเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มมากมายนะคะ ที่น้องๆจะต้องมีการศึกษาข้อมูลแล้วก็ปฏิบัติให้ถูกต้องค่ะ ภาษีตัวที่สี่คือภาษีเงินได้นิติบุคคล อันนี้ก็จะเป็นของที่เป็นรูปของนิติบุคคลแล้วนะคะ ไม่ใช่เป็นรูปของบริษัทห้างหุ้นส่วนจำกัดนะคะ แล้วก็รูปแบบของนิติบุคคลหลายๆตัวมันจะเป็นมูลนิธิสมาคมค่ะ หรือแม้กระทั่งตัวบริษัทมหาชนนะคะ อันนี้ก็จะต้องมีการนำส่งภาษีตอนกลางปีกับสิ้นปีตามกฎหมายด้วย ซึ่งเรทก็จะมีเรทสองแบบค่ะ ที่เป็น เอช เอ็ม อี กับไม่ เอช เอ็ม อี นะคะ ภาษีตัวที่ห้าของสรรพากรคือเรื่องภาษีธุรกิจเฉพาะที่เรียกว่าพทสี่สิบนะคะ อันนี้ก็น้องๆอาจจะไม่ค่อยได้ยินเนื่องจากว่ามันเป็นธุรกิจเฉพาะจริงๆ ที่จะเป็นเรื่องของธุรกิจไซส์ใหญ่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจสถาบันการเงินเครดิตฟองซีเอ โรงรับจำนำ หรือว่าธุรกิจที่เขามีการสร้างบ้านขายสร้างคอนโดขายนะคะ เด็กจะไปใช้ภาษีธุรกิจเฉพาะ แล้วก็กรณีที่บางธุรกิจก็จะมีทั้งภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วก็มีภาษีธุรกิจเฉพาะด้วยนะคะ อันนี้ก็ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีนะคะ ว่าเราเกี่ยวข้องกับภาษีตัวไหนบ้าง แล้วก็ภาษีตัวที่หกคือเรื่องของอากรสแตมป์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัว การติดสัญญาจ้างต่างๆ กรณีที่มีมูลค่าตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปก็ต้องติดอากรสแตมป์หนึ่งบาทนะคะ แล้วก็กรณีที่สัญญาของเรามีมูลค่ามากกว่า หนึ่งล้านบาทขึ้นไปนะคะ เราก็สามารถจะไปติดอากรสแตมป์ที่กรมสรรพากรได้โดยใช้วิธีการสลักหลังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เราจะต้องศึกษาข้อมูลค่ะ ทีนี้ในเรื่องของตัวภาษีนะคะ พี่เก่งอยากจะให้ข้อมูลเราอย่างนี้ว่าเราเป็นผู้ประกอบการในเรื่องของการดำเนินธุรกิจเราจะต้องดูก่อนค่ะว่าธุรกิจเรา product ของเรามีภาษีไปเกี่ยวข้องกับตัวอะไรบ้างนะคะ พี่เก่งยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดเราเป็นโรงงานผลิตและจำหน่ายแอร์นะคะ อันนี้ค่ะเราก็ต้องดูว่าอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับเรานะคะ ตัวแรกก็คือภาษีเรื่องของสรรพากรค่ะ ถ้าเราเป็นบริษัทนะคะ ก็จะมีภาษีมาเกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะ เกือบทุกตัวนะคะ หกตัวที่เมื่อกี้พี่เก่งอธิบายไปนะคะ การที่เรามีขายแอร์นะคะ การที่เราทำธุรกิจเกี่ยวกับแอร์ก็จะมีเรื่องของภาษีสรรพสามิตด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเรามีการนำเข้าเครื่องจักร มีการนำเข้าอุปกรณ์ มีการนำเข้าวัตถุดิบเข้ามาผลิตในเมืองไทย อันนี้ก็มีเรื่องของอากรขาเข้าที่ต้องจ่ายให้กับศุลกากรด้วยนะคะ หรือโรงงานของเรานะคะ มีเรื่องของใช้พื้นที่ขนาดใหญ่ แล้วก็มีเรื่องของตัวภาษีที่จะมาเกี่ยวข้องคือเรื่องของตัวที่ดินนะคะ ก็ต้องมีภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างด้วย รวมถึงภาษีป้ายต่างๆ อันนี้ก็ต้องมีการจ่ายชำระภาษีป้ายเป็นรายปีด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องของตัวสิ่งแวดล้อมค่ะ เราเป็นโรงงานที่มีเรื่องของการต้องบำบัดน้ำเสียนะคะ หรือว่ามีการปล่อยเรื่องของคาร์บอนไปในอากาศก็ต้องมีเรื่องของคาร์บอนเครดิตด้วย รวมถึงภาษีที่จะต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของกระทรวงอุตสาหกรรมด้วยนะคะ อันนี้ก็อยากให้น้องๆทุกคนปฏิบัติให้ถูกต้องตามเงื่อนไขของแต่ละกระทรวงด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของกระทรวงแรงงานด้วยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายประกันสังคมนะคะ เรื่องของกองทุนเงินทดแทน แล้วก็ในเรื่องของภาษีนะคะ ถ้าเราฟังมาทั้งหมดเนี่ยการบริหารภาษีให้ถูกต้องแล้วก็ไม่ใช่เราต้องไปหลบภาษีนะคะ มันมีข้อกฎหมายต่างๆที่สามารถให้เราประหยัดภาษีได้ อย่างเช่นกฎหมายเรื่อง BOI ค่ะ ถ้าเป็นธุรกิจที่เรามีการผลิตนะคะ มีการนำเข้าเครื่องจักร แล้วก็เป็นธุรกิจที่ค่อนข้างจะต้องใช้ทรัพยากรเยอะนะคะ เราสามารถที่จะไปขอสิทธิ BOI จากสำนักงานส่งเสริมการลงทุนนะคะ หรือว่าที่เรียกว่า BOI ซึ่ง BOI ค่ะจะให้สิทธิประโยชน์ภาษีเราหลายอย่าง ซึ่งการยกเว้นภาษีของนิติบุคคลเลยค่ะเดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้องจ่ายนะคะ แปดถึงสิบ ปี หรือบางที่ก็ เจ็ดถึงสิบ ปีนะคะ แล้วแต่เงื่อนไขที่เราได้ แล้วก็จะมีเรื่องของการยกเว้นอากรขาเข้านะคะ หรือมีการให้สิทธิประโยชน์ในการลงค่าใช้จ่ายได้สองเท่า หรือว่าเรื่องของการนำแรงงานต่างชาติเข้ามาทำงานก็มีสิทธิประโยชน์หลายเรื่องนะคะ รวมถึงการทำเรื่องของบริหารภาษีค่ะ ถ้าเราไม่ได้สามารถใช้เรื่องของสิทธิ BOI เราสามารถที่จะ balance ความสมดุลของภาษีทั้งนิติบุคคลแล้วก็บุคคลธรรมดานะคะ เราจะไม่ได้ใช้คำว่าการหลบเลี่ยงภาษีนะคะ เราใช้คำพูดว่าการบริหารภาษีในช่องที่กฎหมายมีช่องว่างให้เราเล่นนะคะ อันนี้เราก็สามารถที่จะจัดการได้ โดยที่น้องๆสามารถที่จะศึกษาข้อมูล หรือว่าจะหาที่ปรึกษาในการที่จะช่วยวางแผนภาษีให้ได้นะคะ ซึ่งทางกรีนโปรเราเองก็มีบริการในเรื่องนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขอใบอนุญาต BOI เรื่องของการวางแผนภาษีรวมถึงการเป็นที่ปรึกษาด้านบัญชีและภาษีด้วยนะคะ
ไม่อยากพลาดเนื้อหาสาระดีๆ ดูต่อเนื่องไม่ขาดตอน คลิกที่หน้าโฮมช่องเก่งบัญชีภาษีบรรเทา เลือกที่แถบ playlist เลือกชมหมวดหมู่คลิปตามใจชอบได้เลยค่ะ
ค่ะก็ก่อนจบคลิปนี้นะคะพี่เก่งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องพี่เก่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ